Familyman คุณพ่อมือใหม่ ติดตามไว้เลย
โอ้โห
มักเสย
แฟชั่นชุดแรกนะครับของนิรินทร์นะครับ
กันกระแทก
กันกระแทกได้ด้วย
ซึมซับเหงื่อได้ดีมากนะคะ มีกัน
ใช่ไหมคะ
มีกันกันชื้นกัน้
โอ
กันกันชื้นค่ะ
โอ้
สิบสองชั่วโมง
<laughs> กันเหงื่อได้ด้วย
ซับเหงื่ออีก
สุดยอดค่ะ
เอ้ามันจะตูดไม่เสียเอ้าแต่จะตูดไม่เสียเอ้าเสียบตูดซ้ายเอ้าเสียบตูดขวา ร้อนจริงร้อนจริงร้อนจริง ไม่กัดเด้งพร้อมนี่
เดินมาเดินมาเดินมา อย่าน้องอีลินน้องอีลินมาเดินมาเลย เก่งจังเลยมาลูกมา อู้ นะ
เพิ่งขายนมนะเพิ่ง
มาเดินมาลูกเดินมา
ไปเดินเดิน
เก่งมากเก่งมาก
เดิน
ว้าว
เดิน
ขายนมไปขายน่ะ
มาก เก่งมาก ตบมือให้เกียรติหน่อย
ว้าวเก่งจังเล
เก่งมาก
ย มามามา
เก่งมาก
เดินมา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 โอ้จับมือหน่อยเก่งจังเล
เก่งมาก จับมือหน่อยเออ
ย เก่งจังเลยค่ะ
เหนื่อยไหม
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 <laughs> โอ้ <laughs>
มายายกินด้วย ยายกินด้วย
เป็นตาแซ่บแต่เนาะเนาะ
ยายกินด้วย ยายกินด้วยเร็วๆมันสิค้าคว้ายาเข่าหลายปะนั่น
จ้าบอ คุณอ่ะคุณอ่ะคุณอ่ะคุณหาวค่ะ
เลยคะ แบ่งพ่อไหม อู้
เอาค่ะ
ไปเดิน อ่ะเดินไปหาก็ อ่ะหนึ่งสองสามไปตึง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  ไปหาก็ตึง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  ตึงตึงเอ้า สู้ๆหน่อยหนึ่งสองสามปึ๊บ สู้ๆหน่อยสู้ๆหน่อยถึงแล้ว สู้ๆหน่อยสู้ๆหน่อย ไปเดินไป สู้ๆหนึ่งสองสามไป โอ้เดินไปหากล้องสิลูก เอาไหมหนึ่งสองสาม คนอะไรกลัวกล้อง สอง สู้ๆหนึ่งสองสาม เย้ แป้ง รู้จักไหมแป้ง รู้จักแป้ง แป้ง อุ้ย แป้ง รู้จักไหมรู้จักแป้งไหม แป้ง นะเดินมาเดินมา โอ้ยเก่งจังเลย
เข้าไปทำของ
เอาโรงพยาบาลโรงพยาบาลวาปีมีผ่าตัดด้วยเหรอ
มีค่ะ
เหรอผ่าตัดจมูกกันเหรอ
ใช่ใช่เขาส่งไปเรียนเพื่อจะได้เปิด มีแต่จตุนี่แหละไม่ได้เรียนกับเขา จบหรือยังแม่
เออคือเขาไปเรียนต่อไงคะไปเรียนเฉพาะทางคือจบแล้วแหละแต่ไปเรียน
เขาเรียนเฉพาะทาง อาจารย์
จริงมาแล้วนินจาเต่า นินจาเต่าทำดีๆลูก
จะต่ออ่ะเดินดีๆ
นี่นี่นี่ นินจาเต่า
จ้าต่อ
นินจาเต่านินจาเต่าจะไปไหน จะไปไหนจะออกนอกบ้านเลยตีแล้วนี่ฮะ
เอาผิวปาก เอาผิวปากไหม เร็ว ผิวปากก่อน เดินก่อน เดินก่อน อ่ะเดินเดินเก่งๆมาเดินมา หยิบอะไร จะอี มาเดินมา เดินมา เดินมาฮึบลุกขึ้นก่อนลุกขึ้น ลุกขึ้นตั้งไข่ก่อนแล้ว อ่ะพี่นิลิน หนึ่ง สองสามฮึบ ฮึบ
แขก
มาเดินมาแล้ว
แขกเขาจะมอบ แน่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 
มา
ทำไม
เดินเดินเดิน
เนี่ยแหละเดินลุกขึ้นเดินสิลูก
ฮึบ ฮึบฮึบแน่สู้หน่อยสู้หน่อย ลุกขึ้นก่อน
เสียเขาจะให้มะพร้าวก่อนทอดต่อไปใช่ไหมล่ะท่านก็คิดถูกแล้ว นี่แหละแล้วก็จะมาตามทุกอย่างมันต้องมีเหตุมีผล แล้วลูกที่เกิดของข้างห้าคนเราก็ ผมยาวก็อย่างนี้
เดินมา เดินมาเดินมา อะดู
Familyman คุณพ่อมือใหม่ ติดตามไว้เลย